โอเคกับสวัสดีสวีดัดยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะ ครับวันนี้เราก็อยู่กับการเล่นน้องหนู Alice นะครับผมใน patch ใหม่ไม่ได้ใน patch ใหม่สิในการปรับฮีโร่ครั้งใหม่นี้นะครับผมซึ่งก็จะมีฮีโร่ที่ปรับแล้วก็ nerf หลายตัวเลยนะรายละเอียดก็ตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะทยอยลง คลิปที่ฮีโร่ปรับใหม่นะจะเอามาเล่นในสายต่างๆดูว่าปรับใหม่แล้วมันโหดขึ้นขนาดไหนนะ วันนี้เราก็อยู่กับ Alice นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะเล่นแนว support เวทนะครับผมก็คือจะออก damage เวทแล้วก็มี damage support อันหนึงนะ ก็คือเห็นเขาบอกว่า รายละเอียดของน้อง Alice ใน patch นี้นะครับผมการปรับใหม่ก็คือ ถ้าน้องยิ่งออกของเวท การใช้ ulti ไม่ใช่สิถ้าน้องยิ่งออกของเวท เรื่องเกราะแล้วก็ skill ต่างๆของน้องจะแรงขึ้นแล้วก็จะเพิ่มโล่ใน skill 2ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งมันอาจจะแลกมากับ โอเค ulti ท่าหนึ่งที่แรงขึ้นแล้วก็ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้นแต่ตัวน้องจะบางมากนะ คิดว่าอย่างนั้นก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะ work หรือเปล่าหรือว่าเราควรจะกลับไปเล่นสายปกติดี ก็อย่าลืมนะครับ Alice นั่นคือ support นะในการเล่นของน้องก็คือน้องก็ยังเป็น support ถ้าจะเอาไปเล่นในสาย damage ล้วนๆแล้วก็ไปยืนในเลนอื่นผมว่ามันก็ได้แหละแต่ว่าก็ต้อง มากับเพื่อนนะผมว่าน่าจะดีสุดอย่าเล่นแบบ เดี่ยวแบบผมนะไม่งั้นโดนเพื่อนด่าตาย อันนี้ขนาดว่าออกของเวทนี้ไม่รู้ว่าจะกันให้เพื่อนได้ขนาดไหนนะ ว่าก่อนนี้ผมลองไปเล่นแบบสาย damage แล้วก็แบบยังชินว่าความเป็น support ไง ก็เลยโอ้ยเทลลึกไปไหมลึกไปลึกไปเทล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 ออกมาก่อนไอ้ยามันมี ไอตัวภาวะกลับบ้านได้เซ็งจริงเอาอีกมา เทลทันไหมดีนะยังรอดมาอยู่ ก็คือเอาไปเล่นในสายแบบ เวทจ๋าแล้วคราวนี้เวลาน้องเข้าไปปะทะตรงนั้นเลือดลดอย่างไวเลยก็คือมันเป็น mage ไปเลยอะ เราต้องรู้สถานะตัวเองนะครับว่าถ้าเราเล่นสายเวทล้วนตัวเราจะบางนะถึงต่อให้จะแลกมากับตัว ultimate ที่แรงขึ้นหรือว่า skill หนึ่งที่แรงขึ้นนะ แล้วก็อาจจะวิ่งไวขึ้นแต่มันก็บางนะครับก็ต้องระวังตรงนี้หน่อยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นในเกมนี้กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาแล้วเพิ่งเริ่ม3นาทีนะผมทีมผมแจกไป3 kill แล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะเกมตึงแน่ๆตานี้ บางทีผมก็จะมีไอริ offlane อยู่นะครับ แต่ฟอร์เรนเรา ฟาร์มเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่าฟอร์เรนฟาร์ม ก็ยังเป็นตัวที่โหดอยู่ดีนะครับฟอร์เรนใน patch นี้ คนก็หยิบมา แบนกันเยอะเวลาไต่ rank อุ้ยมันมาอยู่ในนี้ อายามันมีนั่นไง อันชื่ออะไรแล้วไอ้ตัวนี้เกลียดเวลา ulti มา พา warp กลับบ้านเลยโคตรน่ารำคาญ มันเป็นตัวที่ต้องใช้ skill ค่อนข้างสูงนะครับเวลาเข้า fight นะ skill มัน 1 2 3 จะ cooldown เร็วมากแล้วก็ จะใช้ mana เยอะเช่นกันนะเพราะมันใช้อย่างต่อเนื่องในตัวมัน ระยะอู้มันพาเพื่อนมาตั้งแก๊งเลยเว้ยโอเคผม ulti ดักไปละตรงนู้นแต่ damage เวทยังไม่พอ ฆ่าไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาโล่มาก่อนนะ ไว้ป้องกันเราในวินาทีฉุกเฉินจริงๆ เทลลึกไปไหม กลับมาก่อน โอ้เขาบุกมา3คนเลย ไวโอยิงฟรีอยู่ด้านหลัง นะกลับบ้านอีกแล้ว เช็คพุ่มให้เพื่อนก่อนนะครับ ถึงต่อให้เราเล่น support ตัวไหนก็ตามนะครับถ้าเราเล่นแล้วก็พยายามเช็คพื้นที่หรือว่าดู ในพุ่มให้เพื่อนเยอะๆหน่อยนะครับมันจะได้เป็นการเปิดตาให้เพื่อนเวลา มีศัตรูอยู่ตรงนั้นนะอย่าไปถ้าเพื่อนมันไม่เห็นจริงๆก็ช่วยไม่ได้แล้วไอ้นั้น โอเค ulti ไปครับ ขอนะเราไม่มี mana แล้ว เลือดอย่างเต็มจะมาหยิบเลือดทำไม เขาโถมป่าโอ้ยมา3ตัวเลยมา ไอ้ชา ผมมึงใช้ ulti ไป ได้ไหมน่าจะได้อยู่แหละ อุ้ยคุณแม่ลำคุณแม่ลำ ไอ้ยา ไม่มีใครเอาคุณแม่นิดเดียวเองเมื่อกี้ มันเปิดไอ้ท่า warp กลับไปให้คุณแม่พอดีอุ้ยเดี๋ยวคุณแม่ต้องมานี่แน่เลยมาแล้วไง โอเคฟอร์เรนเราลำสวยครับ <laughs> เสียดายไปนิดนึงเราออกไม่ทัน มันเพราะเปิด ulti ให้เพื่อนกลับมา ดุเดือด ข้างบนโคตรเดือดข้างล่างป้อมแตก ไข่แตกเรียบร้อยอ๋อโอเค ทีมเราฆ่าไปแล้วนะหนึ่งนะครับถือว่าใครตีไข่แตกได้ โอเคผมต้องขอกลับบ้านก่อนนะครับเทลกลับมาไม่ทันแล้วโอเคแล้วจิ้งจอกยังจะเข้าไปอีก กลับเลยครับมานาหมดอย่างไว เลือดยังมีแต่มานาไม่มี มาเราแย่งไปก่อนเลยก็ได้ไม่งั้นจะโดนเขาแย่งเปล่าๆฟอร์เรนน่าจะได้อยู่นะ มันมี buff มังกรเล็กอยู่โอเคสวยครับ อ้าวได้เป็นดาว shutdown ได้วะ อย่างนี้เงินมาแน่ๆรวย โอเคครับเคลียร์ creep ไปก่อนนะ เพราะถ้าออก damage รัวนั้นไอตอนเวลาเราใช้ skill 1กับตัว ulti มันจะเคลียร์ creep ไวมากๆเลย ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์แต่เราต้องรู้จักการยืนตัวเราหน่อยนะเพราะว่าเราจะบางขึ้น และ damage ที่เราได้จากการไล่ skill มันจะแรงขึ้นเนาะ เวลาเคลียร์ creep เคลียร์อะไรจะไวมากครับ คือบอกเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามจะจบนี่จบยากถ้าผมยังยืนอยู่ โอเคมา เอาไปก่อน เต็มหมู่บ้านเลย กลับบ้านไปแล้ว ตรงกลางก็โนเนียสุดๆคุณแม่กับ เลียน่ากับแล้วฟอร์เรนโอ้โหโอเค ตกใจคิดว่าคุณแม่ เก็บ2ว่ะ ไปครับไปไปไป รู้สึกในช่วงของ เราลำมั่ว เฮ้ยทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วอู้ไม่ ดีถ้าเปิดเกาะไว้ก่อน สวยครับ แนะนำให้กลับมาก่อนที่ฟอร์เรนจะถึงตัวจนได้โอ้ไม่เอาจนได้ว่ะ เนี่ยสงสารเทลเราจังโดนหลายดอกเลยเนี่ย โอเคเปิด ulti ครับ โยนเข้าไป ได้ไหม ฝั่งไหนก็เคลียร์ creep ไวมาก โอ้ยเน็ต ไม่ไหวเลยอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ กลับบ้านก่อนนะครับผม รู้สึกว่าในส่วนของการไล่ skill ของน้อง skill 2มันจะนานขึ้นหน่อยด้วยนะ ก็ มีผลเหมือนกันครับในเรื่องของการ พาฮีโร่ขาตายเราวิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มเกราะให้ด้วยก็ถือว่าจำเป็นมากสำหรับฮีโร่ขาตายที่แบบ จะได้มี skill หนีที่เร็วขึ้นนะ แต่ถ้าถามว่าสาย support สำหรับน้องก็ยังเล่นได้ไหมผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ ก็อาจจะออกแบบ ไม่ต้อง damage pure เหมือนผมในตอนนี้ก็ได้ อาจจะออกเป็น เวท สักอย่างสองอย่างก็ได้คาถา slow อย่างเงี้ย แล้วก็ออกเป็น ตัวตัดเลือดมาหน่อยที่เหลือก็ออกเกาะออกอะไรเหมือนเดิมก็ได้ครับ ออกแบบเป็นขวาน slow เอาพวกล็อก shield เอาพวกอะไรพวกนั้นมาก็ได้ มันจะได้ช่วย slow แล้วก็ช่วยป้องกันตัวเราแบบเพิ่มเกราะให้เราด้วยนะ จะได้ไม่บางเกิน มันก็ยังเล่นได้ครับ แต่ถ้าออก damage เพิ่มมามันก็อาจจะช่วย ให้มันเล่นได้หลากหลายขึ้นหน่อยนะ ลองดูครับ ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับความเป็นเจ้าหนูตัวป่วนใน patch ก่อนๆนะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าป่วน แบบน่ารำคาญเหมือน patch ก่อน patch ก่อนแบบ skill หนึ่ง ulti skill หนึ่ง ulti นี่คือแบบเข้าหา ยากมาก แล้วยิ่ง ulti มันเมื่อก่อน slow อย่างเยอะอะ <laughs> ไม่ต้องออกของหนืดก็ เข้าหายากแล้ว อย่างว่าครับมันมีฮีโร่มาใหม่ๆ มันมีการปรับรูปแบบให้สมดุลกับฮีโร่นะครับ มันจะได้ดูไม่โดดเด่นเกิน เนี่ยอย่างโดดเด่นเกินอย่างเช่นทอน patch นี้ก็โดน nerf ไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีคนเอามาแบนอยู่ อาจจะต้องดูต่อนะ แต่คีล่านี้ไปแล้ว โดนแบน โดนแบนอ่ะ โดน nerf แบบ <laughs> เข้าออกก็ลำบากแล้วคราวนี้ อ๋อ มันกลับบ้านว่ะ เอาอีกเข้า ดีว่าช่วยกันไว้ก่อนไม่งั้นมันเข้าข้างในได้ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าให้กลับบ้านเดี๋ยว โอ้ย ทันเหรอ ยังกลับทันอีก โอ้โห เหลือเชื่อเลย ตอนนี้ ป้อมเราเสียเปรียบมากๆ โดนกด หมดเลย ฝั่งนั้นป้อมยังไม่แตกที่ด้วยนะ โอเค ผมได้ไอตัวเจาะเกาะเวทมาแล้วนะครับคาถา แล้วก็เดี๋ยวจะออกตัวคาถา slow มานะ จะได้หนืดๆขึ้นมาหน่อย เทลไม่น่าออกไปลึกขนาดนั้น โอเค ผมต้องวาง ulti ไว้ก่อน เคลียร์ creep เอาเหรอ ผมไม่ได้สังเกตที่ว่าเพื่อนเราไม่ได้หยิบฟาร์มมา โอ้โห ขิงสัสโคตรขิง คนเก่งจ้า คนเก่ง โอเคครับ เปิด ulti เคลียร์ไปเลยดีกว่า พอมันเปิด ulti แล้วเวลามันเคลียร์ creep มันก็ค่อนข้างไวนะครับ แล้ว cooldown ก็10กว่าวิเองไม่ได้นานมากเท่าไหร่ เราต้องรีบเคลียร์ ป้อมให้เพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดัน เม็ดป้อมนี้โอเค ต้องปล่อยละ เอาอีก ได้ไหม ได้นิดเดียวเสียดาย โอเคครับ ถอย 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 ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เคลียร์กลางก่อน ป้อมแตกแล้วเดี๋ยวจะงานเข้าขึ้นไปอีก โห โดนกดยับเลยฝั่งเรา score kill ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งนั้นโถมดีกว่า อาจจะต้องรอ carry เราเกิดสักหน่อยนะ แอบตอนแรกคิดว่าภาษีทีมเราน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะแต่ไอ้ยา น่าจะ อยู่ที่การเล่นมากกว่าแล้วครับตรงนี้ บอมข้างบนใหม่ละไม่ทันแน่เลยรอบนี้ ไม่ทันแล้วต้องปล่อยละ โอ้โห เรียบร้อยเอา dark แล้วด้วย รอกันบ้านอย่างเดียวเลยครับอย่างนี้ ชึบชึบโอเคครับ มาละ โอเค ขอตายเกิดนะครับผมเอามาออกไป เปิด ulti ขวางทาง สวยต้องได้ละ ฟอร์เรนเข้า 2 คน อ๋อคุณแม่กับไวโอไปไหนอะคุณแม่อยู่ข้างบนแล้วไวโออะ ไวโอไม่ได้ตามเพื่อนมาเลยดันไม่สุดเท่าไหร่นะ โอเค นี่เป็นทางของเราละ ดันคืนนะครับผม วางดักไว้ก่อนจะได้ไม่เข้ามา โอเค เทล ยิงแรงขึ้นแล้วนะครับ ยิงป้อมสบายเลยครับรอบนี้ วางแท็บเข้าไป อ๋อเราโดนว่ะ ได้ไหมไอ้ยาไม่ได้ อุ้ยน้องออย โอ้โห โดนป้อมยิงเสร็จเลยอย่างนี้ โอเค มากลับมาแล้วนะครับ เอาจริงเมื่อกี้สู้ได้อยู่นะ ตอนจังหวะสวนนั้น แค่ต้องรอว่า ให้เขาพลาดท่าก่อนแล้วเราต้องป้องกันให้ดีแค่นั้นแหละ เมื่อกี้สวนได้ รอสวนเลย เสียดายเมื่อกี้ไอริจะไปล้วงไวโอล้วงไม่ได้มันลาออกจากกลายเป็นไอริไปเลยไป โอเคครับเคลียร์ creep เคลียร์ creep ก่อนอุ้ยใครมาอยู่ในป่าฟอร์เรน อุ้ยเดี๋ยวมา ดีนะเปิด skill ให้เพื่อนทัน ลึกเกินบางทีมันให้ลึกเราอยู่ดีไปจ้าเอ๋กันในป่า โคตรเกลียดเลยผมลงคลิปใน TikTok ไปแล้วด้วย คลิปที่แบบอยู่ดี ต้องระวังพุ่มให้มากนะครับเผื่อเล่นแล้วมีคนดักพุ่มมันโคตรน่ากลัวเลย ตกใจหมด ลองไปตามคลิปใน TikTok กันได้นะตลกดี จ้าเอ๋ทีอยู่ในพุ่มทั้ง3ตัวมองไม่เห็นทันไหมทันไหมทันไหม ฆ่าได้ก่อนที่จะวาร์ปกลับ โอเคไปเกาะตายเกิดมาแล้วนะครับ มาฟอร์เรนคุณแม่ไหวไหมโอ้โหเฮ้ยคุณแม่ไม่ชนะฟอร์เรนว่ะแล้วฟอร์เรนเราอ่อนวะ ไม่นะ โอ้ฟอร์เรน ก็ไม่แปลกครับถ้าเขาเล่นไม่เก่งผมก็เล่นฟอร์เรนไม่เป็นจริงๆ เอาแล้ว ลึกเกินเอาเหลือเราคนเดียวด้วยเยี่ยมไปเลยอย่างนี้ ขอเติมมานาก่อนนะจ๊ะ ป้อมแตกไหมวะเนี่ย โอ้โหขี่มา3ทางเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปไหนละ ผมต้องวางติดดักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว รอมาก่อน อ่ะ โอเคไปวางดักไว้ ดีนะพอเป็น damage มันเคลียร์ creep ไวหน่อย โอเคโอ้ damage มาแล้วสินะไอริ หรือเปล่า <laughs> อ่ะตบกับฟอร์เรนอ่ะนี่ถ้าเราไม่ช่วยนี่มึงแพ้ได้ไปเนี่ยออกไปเลยไปกลับไป โอเคมา ulti เคลียร์ creep เหมือนเดิมครับ วางไปแค่ครั้งเดียว ulti แล้วก็ skill หนึ่งแค่นี้ก็ เคลียร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมไม่ยอมไม่จบแล้วนะ ถึงต่อให้เกมมันจะตามก็เถอะ <laughs> ได้รอทีมพลิกอ่ะจะรู้กัน ใครจะพลิก คิวสับปรับนี่นาคิวสับปรับคืออะไรวะ โอเคไป งอเขาอยู่ที่ dark กันออกมา รอจังหวะครับผม พร้อมหรือไม่แหลมมาแล้วครับ ulti เข้าไป skill 1 skill 2เอาให้อัพเพิ่มเลือดให้ด้วย เอ๊เก็บไป2เก็บได้ไหมได้ครับผมเก็บไป2นะครับ นะฟอร์เรนเราอีกแล้วหลุดเดี่ยวไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้โอเคครับเหลือฟอร์เรนกับคุณแม่อยู่นี่ไหมโอ้ยตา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 ยอ้าวอีกก็มาแล้วด้วย ไหวไหมเนี่ย โอ้ยตายตายตายแรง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  โอ้ยเทลเทลเทล สวยครับเทล เทลเกิดแล้วว่ายิงแรง โอเคเพิ่มความเร็วไปไปไป ตอนนี้เหลือแต่น้องออยเนาะน้องออยไปไหนแล้ววะ น่าจะกลับไปที่บ้านอยู่ โอเคเราจบได้ละ สวยครับ ฮู้ โอ้เกือบไป จะมารีวิว Alice สายเวทชิวๆดันมาเจอเกมอย่างตึงเลย เกือบไปแล้ว ว่าถ้าเล่นไม่ดียังโดนด่าเดี๋ยว นั่น ให้ผลงานในสนามเป็นเครื่องชี้วัดแทนนะครับ MVP Alice in Wonderland ของดีไงล่ะ ว่าแต่ MVP ได้ไงวะ แทบไม่ทำอะไรเลย โอ้ได้เหรียญซับเงินด้วยนะ โอเค สวยครับผม ปวดหัว ไม่กดให้ใครทั้งนั้นแหละ เล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห แม่ง แจกไป10 แจกไป7 โอเค แม่ง หน้าหัวร้อนอยู่แหละ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวน้อง Alice in Wonderland ในรอบนี้นะ ก็ ลองไปเล่นกันได้นะ แต่ว่าแนะนำถ้าเล่นในสาย damage มากับเพื่อนก็น่าจะดีกว่านะครับ เราจะได้รู้แล้วก็เล่นช่วยกันได้ หรือไม่ก็ <coughs> เซตของก็ยังออกเป็น support อะไรได้อยู่นะ แต่แค่ต้องปรับให้เพิ่ม damage เข้าไปหน่อยก็อาจจะช่วยได้ แต่เซตก็จะประมาณนี้นะ ลองไปออกตามดูกันได้ ก็จะมีกันตายกับโล่ ก็ทำให้มันอึดมาหน่อย แต่อาจจะไม่อึดเท่าเล่น support นะ แล้วก็ rune พลังแฝงนะครับ ผมจะใช้ rune เวท แล้วก็เป็นพลังแฝงแบบ ใส่เต็มเรื่องของพลังการทำลาย แล้วก็ลด cooldown ไปเลยนะ ว่าแบบ มันต้องใช้ skill อย่างต่อเนื่องไง การลด cooldown และสร้างความเสียหายก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเล่น Alice นะ โอเคครับผม ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ แล้วไว้คลิปหน้าจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่ปรับตัวไหนก็อย่าลืมติดตามและรับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม See you ครับ